มันผอมลงครับ คือเราทำงานเยอะมากมามาแบบหลายเดือนมากเราไม่มีเวลาไปบิวกล้ามให้มันให้มันใหญ่ขึ้นแล้วช่วงเนี้ยเพิ่งเพิ่งจะมีเวลากลับมาออกกำลังกายเราก็เราก็ออกกำลังกายหนักพอสมควรก็ทั้งวิ่งทั้งเตะบอลทั้งต่อยมวย มันก็เลยมันก็เลยจะ lean lean ลงไปแบบอย่างรวดเร็วมากอะไรเงี้ยมันเผาผลาญแล้วตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงของการแบบบิวให้ให้กล้ามเนื้อมันแบบมันใหญ่ขึ้นให้มัน firm ขึ้นมากกว่าครับไม่น้อยเราเราเข้าใจธรรมชาติของของคนที่คือถ้าใครออกกำลังกายมา คือถ้าเกิดว่าเคยตัวใหญ่ๆกล้ามใหญ่ๆถ้าหยุดออกกำลังกายไปแล้ว คือมันจะมีอยู่สองแบบคือคือหนึ่งอ้วนไปเลยกับสองที่แบบตัวจะเล็กลงเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะของผมเป็นโชคดีที่ที่เป็นอย่างที่สองซึ่งถามว่าในมุมของของคนที่ออกกำลังกายมันดีกว่า เพราะว่าถ้ามันตัวเล็กเรากลับมาเล่นปั๊บสักประมาณเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็จะฟื้นฟื้นเร็วกว่า แต่ถ้าใครที่เล่นตัวใหญ่แล้ว แล้วหยุดเล่นแล้วเพลไปเลยอะไรเงี้ยโหยผมว่านั้นน่ะ โหดร้ายแล้วทำงานไม่ได้ด้วย ของผมโชคดีที่ว่าพอเราเป็นคนเป็นคนแบบถ้าไม่เล่นแล้วตัวเราจะเล็กจะเล็กเร็วเล็กง่ายอะไรเงี้ยเราก็ยังทานได้ได้ปกติครับ ผมว่าน่าจะออกกำลังกายหนักแหละ เพราะว่าเพราะว่าอย่างช่วงสอง week ที่ผ่านมานี่ผมผมเน้นการออกกำลังกายเยอะมากคือเช้าจัดรายการวิทยุเสร็จแล้ว เอ่อต่อด้วยเข้าฟิตเนสเข้าฟิตเนสเสร็จมาต่อยมวย ต่อยมวยเสร็จเย็นปิดท้ายด้วยด้วยเตะบอลอะไรเงี้ยฮะคือ loop ชีวิตตอนนี้คือออกกำลังกายลักษณะแบบนี้อะไรเงี้ยครับของจุ๋ยก็จะมีมาที่ที่เนี่ยครับที่นายวันวันของพี่เจนนี่ก็จะมามาคลาสต่อยมวยกัน ผมว่าจริงๆแล้วมันน่าจะมันน่าจะไปกับการออกกำลังกาย เพราะจริงๆแล้วผมก็จะเป็นคนมีแก้มมีแก้มตลอดอยู่อะไรเงี้ยครับแต่พอถ้าถ้าได้กลับมามาวิ่งได้กลับมาเตะบอลอะไรเงี้ยมันก็จะมันก็เหมือนเป็นการเป็นการ burn อะไรเงี้ยพุงเพิงอะไรเงี้ยมันก็มันก็หายไปอะไรเงี้ยครับน้องโบไม่มีผมว่าฉีดโบมันไม่ค่อย work สำหรับสมัยนี้นะเพราะว่ามันฉีดแล้วมันหน้ามันตึงยิ้มแล้วมันก็ไม่เป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยครับแสดงละครยากด้วยใช่ครับ จริงๆก็เอ่อผ่านผมว่าผ่านช่วงเวลาที่ที่มันหนักๆไปแล้วแหละที่มีทั้งเพจแอนตี้มีทั้งข่าวดราม่านู่นนี่นั่นต่างๆครับซึ่งเราก็คุยมาตลอดว่ามันเป็นมันมันน่าจะเป็นช่วงเวลาของของ ของเราสองคนที่มันอาจจะต้องเจอแบบนี้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเพียงแค่จิตใจเราเข้มแข็งเราเข้าใจกันเราให้กำลังใจกันแล้วเดี๋ยววันหนึ่งมันก็มันก็จะผ่านไปผมเชื่อว่าทุกคู่คงคงเจอปัญหาลักษณะแบบนี้เหมือนกัน ก็ก็มีนะครับเขาก็จะมามาบอกว่าบางทีแบบมันเป็นอย่างเงี้ยมันบางทีคนที่เสียบางทีมันก็เป็นตัวตัวเราเองอะไรเงี้ยครับของจุ๋ยเขาบางทีเขาจะเป็นคนเขาจะเป็นคนจริง คือถ้าเกิดว่าอะไรที่มันไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยเขาก็จะทำให้มันถูกต้อง ส่วนถ้าเป็นของเราคือเราก็เป็นเราเป็นคนที่ชอบความถูกต้องเหมือนกัน แต่บางทีเรารู้สึกว่าบางอย่างก็อ่ะไม่เป็นไรแล้วกัน ถ้าจะเป็นสไตล์เราอะไรเงี้ยครับก็ก็เดี๋ยววันหนึ่งเราจะใช้คำว่าเดี๋ยววันหนึ่งคนก็คงจะจะเข้าใจเราอะไรเงี้ยครับนิสัยไลฟ์สไตล์ก็ก็จะจะคล้ายๆกันครับครับส่วนมากจะไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยอารมณ์ขึ้นกันมากกว่า ส่วนมากจะเป็นเป็นคุยกันด้วยด้วยเหตุผลอะไรอย่างงี้มากกว่า